ทุกๆคนที่ เดินเข้ามาเป็นคนแปลกหน้าสำหรับหนู ตอนแรก หนูไม่ชอบ หนูไม่เข้าใจ แล้วก็กลัวว่าต้องการอะไรหรือเปล่า แต่จนมาถึงวันนี้ ไม่เคยมีครั้งไหนเลย ที่หนูไม่ภูมิใจ ไม่ดีใจ ที่มีพี่ทุกคนอยู่กับหนู ขอบคุณทุกๆอย่าง หนูก็ไม่รู้ว่า หนูจะเป็น นักร้องที่ดีได้แค่ไหน จะอยู่ตรงนี้อีกนานแค่ไหน หนูก็คิดเสมอว่า ถ้าสมมติว่า เราไม่มีงานแล้ว เราไม่มีเงินแล้ว เราก็คงต้องกลับไปเป็น นักศึกษาคนหนึ่ง ที่ต้องเรียนให้จบ แล้วก็ ทำมาหากิน อย่างอื่นต่อไป แต่วันนี้ หนูสัญญาว่าหนูจะไม่ท้อ หนูจะไม่หยุด จนกว่ามันจะสุดความสามารถของหนูจริงๆ ขอบคุณ มากๆค่ะ
สำหรับเอมนะคะก็ จะบอกว่าหลายครั้งมากถึงแม้จะออกมาจากบ้านแล้วมันก็ยังมีอารมณ์ที่เรารู้สึกว่าเราท้อ เราก็รู้สึกว่าหรือว่าเราไม่เหมาะกับตรงนี้หรือเปล่าแล้วก็เคยคุยกับคุณแม่นะว่าแบบ ไม่อยากจะไปเรียนต่อแล้วมันเหนื่อยมัน ไม่รู้คือเราก็ไม่รู้ไงว่าแบบเราจะเดินต่อไปจะเป็นยังไงแต่ขอบคุณวันนี้อีกครั้งนะคะที่ทุกคนมาอยู่ตรงนี้มาทำให้เอ็มเห็นว่าทำไมเอ็มถึงต้องอยู่ เอมก็จะสัญญาว่า จะอยู่ตรงนี้แล้วก็จะทำให้ดีที่สุดทำต่อไปขอบคุณมากจริงๆค่ะรักมากๆรักทุกคนตรงนี้ขอบคุณค่ะ